สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมคิดร่วมธรรม
วันนี้เราแสนยินดีหรือดีเปรมปรีสุขใจหรือไทยระเริงแจ่มใสเบิกบาน
สำหรับศิลปินอัจฉริยะอย่างไมเคิลแองเจโล พระแม่มารีมารดาของพระเยซูคริสต์คือสตรีที่เข้มแข็ง ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับไมเคิลแองเจโลในเบื้องต้นนะครับ เขาเป็นศิลปินที่อยู่ในยุคเรเนซองส์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งนะครับ และยังมีชื่อเสียงมากจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าผลงานของเขาเนี่ยส่วนมาก ยังคงเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบันนะครับ โดยสิ่งที่น่าสนใจนะครับในตัวของไมเคิลแองเจโลก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นศิลปินที่มีความสามารถในศิลปะถึง 3 แขนงด้วยกัน นั่นก็คือในด้านจิตรกรรมก็คือการวาดภาพนะครับ ในด้านประติมากรรมก็คือการแกะสลักนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งภาพจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงของไมเคิลแองเจโลที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็คือภาพ The Last Judgment นะครับ ซึ่งอยู่บนผนังโบสถ์ Sistine Chapel นะครับ ในส่วนของประติมากรรมนะครับ รูปแกะสลักที่มีชื่อเสียงมากของไมเคิลแองเจโลที่รู้จักกันทั่วโลกเป็นอย่างดีก็คือรูปเดวิดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรูปร่างของผู้ชายที่งดงามมากที่สุดรูปหนึ่งนะครับ แล้วก็รูปปีเอต้านะครับ ซึ่งเป็นรูปของพระแม่มารีนะครับ ซึ่งอุ้มพระศพของพระเยซูคริสต์นะครับ หลังจากเชิญลงมาจากกางเขน ซึ่งทั้งหมดเป็นงานที่เป็นอมตะจนถึงทุกวันนี้นะฮะ ส่วนความสามารถในด้านศิลปะด้านที่ 3 ของเขานะครับ ก็คือด้านสถาปัตยกรรม ซึ่งก็คือมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนที่ออกแบบทั้งหมด และทุกวันนี้นะครับยังต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เข้าไปชมความงดงามอลังการอย่างน่าเหลือเชื่อของมันอยู่ครับ ถ้าใครได้เคยไปเยือนวาติกันจะเห็นว่ามันงดงามอลังการมากมายขนาดไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไมเคิลแองเจโลก็เป็นศิลปินและเป็นคริสตชนคาทอลิกคนหนึ่งที่มีความศรัทธานะครับในพระศาสนาเป็นอย่างมาก แล้วเขาก็มีความรักในพระแม่มารีเป็นพิเศษ ดังนั้นเมื่อตอนที่เขาแกะสลักรูปปีเอต้าหรือว่ารูปพระแม่มารีเนี่ยนะครับ ซึ่งรับพระศพของพระเยซูคริสต์ลงมาจากกางเขน เขาก็ได้แสดงออกถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อพระแม่มารี และทัศนะของเขาที่มีต่อพระแม่มารีด้วยอย่างแจ่มแจ้งชัดเจน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของภาพอันมีชื่อเสียงโด่งดังภาพนี้นะครับ ก็คือภาพปีเอต้านี่เองครับ ภาพพระมารดามารีรับพระศพของพระเยซูคริสต์ลงจากกางเขนที่เรารู้จักกันในนามของปีเอต้าที่จริงจะออกเสียงประมาณว่าปีเอตะนะครับ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในมหาวิหารนักบุญเปโตรที่กรุงโรม เป็นงานที่โด่งดังระดับโลกโดยอัจฉริยะศิลปินไมเคิลแองเจโล ซึ่งจริงๆนะครับชื่อออกเสียงว่ามิเกลันเจโลนะครับ ซึ่งรูปแกะสลักนี้นะครับแกะจากหินอ่อนก้อนเดียวทั้งก้อนในเวลา 3 ปี เมื่อเขาอายุได้ 23 ปีเท่านั้นเองนะครับก็คือช่วงประมาณปีคศ 1497 ถึงคศ 1500 ซึ่งอายุตอนนั้นเท่ากับเด็กเพิ่งจบมหาวิทยาลัยในบ้านเราครับที่เพิ่งออกหางานทำกัน แต่ในรูปอย่างเขานะครับกลับสามารถสร้างผลงานที่ในยุคนั้นพากันขนานนามว่า งดงามราวกับไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ เพราะการสลักหินต้องใช้ทั้งความแข็งแรงอย่างสูงนะครับแล้วก็พลังทางศิลปะไปพร้อมๆกันนะครับเป็นงานใช้แรงงานหนักมากนะฮะไม่ใช่งานเบามือนะครับแบบการทาสีบนภาพบนกระดาษหรือบนผ้าใบนะครับ เพราะว่างานแกะสลักนี้นะครับถือว่าเป็นงานศิลปะที่งานหนักที่สุดแล้วนะครับเมื่อเทียบกับงานศิลปะในแนวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปซึ่งเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นการใช้พู่กันนะครับค่อยๆ เบามือลงบนกระดาษหรือผ้าใบ นะครับหรืองานปั้นก็ค่อยๆเอาดินมาพอกแล้วก็บิดเอานิ้วปรับปรับปรับให้มันสวยงามค่อยๆค่อยๆแต่ว่างานแกะสลักหินนี่นะครับ จะต้องทำการใช้แรงงานนะครับจนกล้ามขึ้นแบบว่าง่ายๆในการที่สกัดเอาหินก้อนใหญ่ชิ้นใหญ่ๆให้มันออกไปก่อนพอเริ่มเป็นรูปทรงก็ต้องมานั่งลดแรงลงให้มันเหลือชิ้นเล็กๆคือริ้วรอยเล็กๆต่างๆอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นงานที่แบบว่ายากมากแล้วก็เป็นงานหนักมากด้วยแล้วต้องใช้สุนทรียศาสตร์ในทางศิลปะไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งการจะควบคุมน้ำหนักมือค้อนทุบหินที่สามารถสร้างริ้วผ้าของชุดของแม่พระพระมารดาเนี่ยนะครับอย่างซับซ้อนและรายละเอียดที่แม้แต่เส้นเลือดเส้นเอ็นที่ปูดบนแขนของพระคริสต์เนี่ย รวมถึงการจัดท่าราวกับมีชีวิตนะครับทำให้อัจฉริยะจริงทำไม่ได้ และผลงานนี้ยังเป็นหนึ่งในผลงานที่สำคัญที่ทำให้ไมเคิลแองเจโลมีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่วัยหนุ่ม โด่งดังกว่าศิลปินรุ่นพ่ออย่างเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วยนะทั้งที่ตอนนั้นเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับอายุมากกว่าเขาถึง 23 ปีนะครับไมเคิลแองเจโลยังมีงานเยอะกว่าเลโอนาร์โด ดาวินชีด้วยนะฮะในเวลาเดียวกันนั้นนะครับงานชิ้นนี้ก็ถูกคนตั้งคำถามและวิจารณ์ในหลายประเด็นในความแปลกนะครับของงานชิ้นนี้เช่น การที่พระแม่มารีมีสีหน้าเรียบเฉยกว่าภาพของศิลปินคนอื่นๆหรือแม้แต่ดูอ่อนเยาว์กว่าที่ควรจะเป็นสตรีที่อายุราว 40 ปลายๆหรือพระคริสต์ที่ดูท่วงท่าสงบราวกับหลับอยู่ในอ้อมแขนอันอ่อนโยนของพระมารดา และที่ทรงพลังอย่างยิ่งคือร่างกายของพระมารดามารีนะครับดูใหญ่กว่าพระคริสต์อย่างชัดเจน และไม่ใช่สตรีแบบบาง อย่างที่คนนิยมวาดแม่พระกันนะครับแต่เป็นผู้หญิงที่ดูมีมวลของร่างกายที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับท่าทางของพระแม่มารีเนี่ยแม้จะอ่อนโยนแต่ก็แข็งแรงมากในเวลาเดียวกัน โดยโอบอุ้มร่างของพระบุตรพระเยซูคริสต์นะครับอย่างง่ายดายด้วยวงแขนเพียงข้างเดียวแล้ววางร่างของผู้ชายทั้งคนเนี่ยลงบนตักในอิริยาบถที่เหมือนกับแม่ที่อุ้มร่างของลูกชายตนเอง เหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็กอย่างนั้นเลยนะครับ แต่เมื่อเราถอยออกมาดูรูปสลักนี้ในระยะที่ห่างออกมาหน่อยที่เห็นครบทั้งรูปเรากลับพบว่ารูปนี้มีพลังความเศร้าและความอาดูรอย่างยิ่งที่แผ่มากระทบผู้ชมอย่างรุนแรง ทั้งที่ใบหน้าของพระมารดาที่ไม่ได้ทำหน้านิ่งคิ้วขมวดหรือกำลังร้องไห้แต่อย่างใดเลยไมเคิลแองเจโลให้เหตุผลว่าที่พระเยซูดูเหมือนหลับเพราะพระองค์ไม่ได้ทรงเกรงกลัวความตายแต่ทรงยอมรับความตายโดยดุษฎีเมื่อสิ้นพระชนม์จึงสงบเหมือนหลับไม่ได้มีใบหน้าที่หงิกงอนะครับ นอกจากนี้นะครับที่พระมารดาของพระเยซูคริสต์ดูเยาว์วัย เขาให้เหตุผลว่าเขาต้องการจะบ่งบอกว่าพระแม่มารีนะครับทรงเป็นพรหมจารี ทั้งก่อนและหลังการให้กำเนิดพระเยซูคริสต์ นะครับ ดังนั้นหญิงที่ยังเป็นพรหมจารีมักจะมีร่างกายที่ทรุดโทรมน้อยกว่าผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นพรหมจารีในวัยเดียวกันนะครับ ในส่วนของใบหน้าที่นิ่ง หากแต่สะท้อนพลังของความเศร้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ นะครับ ก็มีนักเทววิทยาจำนวนไม่น้อยที่ตีความว่าพระแม่มารีเนี่ยไม่ได้ฟูมฟายมากนักในเหตุการณ์นั้นนะครับ เพราะในพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนบรรยาย ท่าทางความเศร้าโศกก็ไม่ได้เขียนว่าร้องไห้แต่อย่างใด แต่เขียนว่ายืนอยู่ตรงนั้น ในพระคัมภีร์เขียนแค่ว่ามารดาของพระเยซูคริสต์ยืนอยู่ตรงนั้น เขียนไว้แค่นั้น ไม่ได้เขียนว่าร้องไห้หรืออะไร ซึ่งเป็นการแสดงความเข้มแข็ง ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้เป็นลมล้มทรุดอะไรต่างๆ ไม่ได้มีการแสดงออกถึงความฟูมฟายใดๆนะครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็น่าจะมาจากเหตุผลที่ว่าพระมารดามารีเนี่ยรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าพระบุตรจะต้องรับชะตากรรมเช่นนี้ พระแม่จึงต้องอยู่ที่นั่นอย่างเข้มแข็งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพระเยซู แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิษย์คนอื่นๆที่อยู่ที่นั่นด้วยนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าแม่จะไม่เศร้าและไม่เจ็บปวด ที่ลูกชายทั้งคนจะต้องถูกทารุณกรรมอย่างเหี้ยมโหด นะครับ เพียงแต่ว่าเก็บสิ่งนั้นไว้ในใจอย่างที่พระคัมภีร์เขียนบรรยายไว้หลายครั้งว่า พระแม่มารีจะทำเช่นนั้นเสมอเมื่อเจ็บปวดและไม่เข้าใจนะครับ ดังนั้นไมเคิลแองเจโลซึ่งมีความรักในพระแม่มารีอย่างมากเนี่ย จึงสะท้อนภาพของพระแม่มารีในอุดมคติของเขานะครับ เป็นแม่ที่เข้มแข็งและเป็นที่พึ่ง ภาพการรับพระศพของพระเยซูคริสต์โดยพระแม่มารีเนี่ยคือภาพสะท้อนการรับภาระที่ยิ่งใหญ่ของผู้หญิงที่ชื่อว่ามารี ที่ในวันนั้นเธอจะเป็นแม่ของศิษย์ที่รักของพระเยซูตามคำสั่งเสียของพระเยซูด้วย ซึ่งแปลว่าเมื่อพระเยซูจากโลกนี้ไปภาระหน้าที่มารดาของมารียังไม่จบลง แต่ยังคงต้องทำหน้าที่เป็นแม่ของผู้เชื่อทุกคนที่ถือตนเองว่าเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์และยังต้องเป็นที่พึ่งของศิษย์ทั้งหมดไปนะครับ และเพราะว่าในวันนั้นคือวันที่การทรงไถ่ของพระเยซูคริสต์สำเร็จลง อันทำให้คนที่เชื่อในคำสอนของพระเยซูทั้งหมด ตามที่พระคัมภีร์ในพระวิวรณ์บอกว่า ศัตรูของปีศาจคือผู้ที่เชื่อในคำพยานของพระเยซู และเป็นวงวานของสตรีผู้นั้นที่เชื่อในคำพยานของพระเยซูคริสต์นะครับ ดังนั้นเมื่อพระแม่มารีรับหน้าที่มารดาแห่งมนุษยชาติ แทนเอวา พระแม่มารีจึงต้องรับ ร่างพระบุตรที่แบกรับบาปของคนทั้งโลกไว้ไปด้วย นะครับ และสตรีที่เข้มแข็งด้วยอำนาจของพระจิตเจ้านะครับ หรือพระวิญญาณของพระเจ้าที่เต็มเปี่ยมเท่านั้นจึงสามารถแบกรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ได้ สำหรับผมเองนะครับ เมื่อได้เห็นภาพเปียต้าของไมเคิลแองเจโลเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ยังเด็กๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่มีความงดงามมาก และยิ่งได้มารู้เบื้องหลังนะครับ แนวคิดของไมเคิลแองเจโลต่างๆ เหล่านี้ ก็ยิ่ง รู้สึกทึ่งนะครับในความสามารถของเขา นะครับ และไม่แปลกใจเลยนะครับว่า ไมเคิลแองเจโลในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาถูกขนานนามว่า The Divine One ซึ่งถ้าแบบแปลเป็นไทยๆก็คือขั้นเทพนะครับ เป็นขั้นเทพเลยคนหนึ่งนะครับ แล้วท่านผู้ฟังนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับ เมื่อได้เห็นผลงานของไมเคิลแองเจโลนะครับท่านสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปต่างๆได้เลยนะครับ และก็หากอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอย่างอื่นอีก ก็สามารถที่จะนำเสนอในใต้คอมเมนต์ได้ หรือถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถเขียนถามใต้คอมเมนต์ต่างๆได้เลย ถ้าเกิดผมสามารถตอบได้ก็จะตอบให้นะครับ ถ้าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ท่านสามารถกดแชร์เพื่อแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆในคลิปนี้ให้กับเพื่อนของท่านได้นะครับ และช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆที่ผมจะนำมาฝากในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
บ้านรุ่งเรืองสร่างแสสรังขับขานประสานเสียงเพลงสรรเสริญพระเจ้า เชิญชาวเราร้องบรรเลง